โอเค สวัสดีครับ ผมเองนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกสาเหตุที่ทำให้การลงโปรแกรมแล้วคราวนี้โปรแกรมใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ สาเหตุมันเกิดจากอะไร สาเหตุหลักเลยนะครับ เกิดจากที่ว่าสเปคเราไม่ถึงนะครับ อ่ะ ผมอาจจะสาธิตเป็นนี่แล้วกันครับ เกม Call of Duty Warzone นะครับ นี่ สเปคขั้นต่ำของมัน ก็จะนี่ครับผม ระบบปฏิบัติการ อ่า ไม่ใช่ อันนี้ขั้นสูงนี่หว่า เดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวผิดผิดผิดนะครับ สเปคขั้นต่ำของมันก็คือระบบปฏิบัติการ Windows เจ็ด แล้วก็ หรือไม่ก็ Windows สิบ หกสิบสี่ บิตนะครับ ระบบประมวลผล Intel Core ไอ สาม สี่สามสี่ศูนย์ หรือไม่ก็ เอ เอ็ม ดี เอฟ เอ็กซ์ สามพัน เอ้ย หกพันสามสิบ ซิก Core นะครับ การ์ดจอขั้นต่ำต้องเป็น NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ หกร้อยเจ็ดสิบ หรือไม่ก็อันเนี้ย อ่านไม่ออกช่างมัน แรมต้องอย่างอย่างต่ำแปดกิกนะครับผม พื้นที่ว่างในดิสก์อย่างต่ำ เก้าสิบ แต่อันนี้ที่มันเขียน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นี่คือรวมกับตัวเกมปกติด้วย ตัวเกมหลัก แล้วก็อันนี้ อืม ซึ่งคำถามคือจะรู้ได้ไงว่าสเปคถึงหรือเปล่า วิธีการดูครับ ก็อันดับแรกเลย หา This พี ซี คลิกขวาที่ This พี ซี แล้วก็ไปที่ Property ครับผม นี่ อันแรกมันก็ขึ้นมาให้ดูเลย เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด สี่แปดศูนย์ศูนย์ เอช หรือไม่ก็ถ้าอยากดูลึกกว่านี้ก็นี่เลยครับ Driver อ่า Manage นี่ การ์ดจอก็จะดูตรง Display แมวอะไรเนี่ย โอเค ของผมเป็นการ์ดจอของ เอ เอ็ม ดี แล้วก็การ์ดจอหลักก็จะเป็น เอ้ย การ์ดจอรองก็จะเป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ Ti โอเค ถามว่าผ่านไหม ผ่านนะครับ แล้ว Intel Core ไอ สาม ของผมเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด ก็เทียบเท่ากับ ไอ เจ็ด โอเค ผ่านแล้ว ผ่านไปสองแล้วนะ โอเค แล้วแรมแปดกิก แรมแปดกิกของผม ดูตรงนี้เลย โอเค แรมแปดกิก โอเค พอดี เป๊ะ นะครับ แล้วก็พื้นที่ว่างในดิส ร้อย คือ เก้าสิบ แล้วก็ของผม โอ้เหลือเยอะเลย เลขสัก เอ่อ เดี๋ยว เรียกเท่าไหร่วะ เลขตั้งร้อย ร้อยแปดสิบเอ็ดกิกเนี่ย แต่ด้วยความที่ว่าผมโหลดมาแล้วนะครับ ดังนั้นผมก็จะไม่ ไม่ขอโหลดซ้ำ โอเค ปิดคลิปแค่นี้แหละ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้นะ โอเค ไปละ